จะพาเพื่อนๆมาเบิงราคาข้าวของนะคะในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปของนอร์เวย์กันมั่ง
จะบอกว่า
การไปซูเปอร์มาร์เก็ตของนอร์เวย์หรือว่าไปร้านค้าทั่วไปนี่ก็ ต้องยืดอกพกถุงเนี่ยพกถุงผ้าจ้าเพราะว่าค่าถุงเนี่ยแพงจะเอาจักใบก็ได้แต่ว่าคุณต้องจ่ายตังค์ผลไม้ให้เด็กน้อยใส่ถุงห่อข้าวไปกินโรงเรียนจ้าเพราะ
ผลไม้
สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลนะคะเพื่อนๆกะอยู่กับแม่นุชอีกแล้วจ้าในไหนเฮ็ดคลิปกันแล้วกันยาวเลยต่อเลยหลายๆคลิปเนาะเพื่อนๆก็จะได้กดเบิ่งกันจากคลิปที่แล้วแล้วมากับพาเพื่อนๆไปแต่ร้านเอเชียร้านแขกเนาะที่นี่มาคลิปนี้แม่นุชก็จะพาเพื่อนๆมาเบิ่งราคาข้าวของนะคะในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปของนอร์เวย์กันมั่งนะคะแม่นุชไป อุ๊ปส์มานะคะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าได้อีหยังมาแน่เนาะเบิดไปสามร้อย สี่สิบเอ็ดโครนนะคะตอนนี้หนึ่ง Norwegian โครเนอร์ก็อยู่ที่ราวๆสามไทยบาท หนึ่งพันยี่สิบสาม บาทเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าได้อีหยังมาแน่เนาะจ้ะนี่ไม่รู้จะบอกว่าการไปซูเปอร์มาร์เก็ตของนอร์เวย์หรือว่าไปร้านค้าทั่วไปนี่ก็ ต้องยืดอกพกถุงเนี่ยพกถุงผ้าจ้าเพราะว่าค่าถุงเนี่ยแพงจะเอาจักใบก็ได้แต่ว่าคุณต้องจ่ายตังค์นะคะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าได้อีหยังมาแน่ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่นี่ก็จะขายหลายอย่างอยู่จ้าเนาะมีแนวอยู่แนวกินมีของใส่กะคล้ายๆ superstore คล้ายๆซูเปอร์มาร์เก็ตแบบบ้านเฮานั่นล่ะพาแต่ไปร้านเอเชียหลายแบบสิว่าเอาบ่ไปร้านปกติบ่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตจ่ายแนวอยู่แนวกินของทางปกติที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่นอร์เวย์แน่บ่ไปอยู่จ้าแม่นุชอยู่เมืองเบอร์เกนนอร์เวย์เนาะจ้าเพื่อนๆเพื่อนเพื่อนๆคนใดแวะเขามาใหม่มาเบิ่งกันนี่ <laughs> ได้มักส้มใหญ่แบบนี้จ้ะ มักส้มใหญ่ภาษานอร์เวย์เอิ้น Appelsin นะคะ Appelsin เพิ่นว่านี่มันเป็นมักส้มหน่วยใหญ่ๆแบบนี้จ้ะ ซื้อมารอบที่แล้วมันหวานหวานเกือบซ้ำหน้าแม่นุชเลยหวานหวานได้มาห้าหน่วยจ้ะเขาขายเป็นกิโลอันนี้ก็ เอ่อเกือบสองโลจ้ะ หนึ่งพันแปดร้อยสอง กรัมนะคะเขาขายอยู่กิโลกรัมหนึ่ง เก้าจุดเก้าศูนย์ โครนนะคะหรือว่ากิโลละยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบสตางค์เนาะแม่นุชได้มา โลแปดขีด หนึ่งพันแปดร้อยสอง กรัมหาหน่วยแบบนี้นะคะราคาอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปดสี่ โครนนะคะหรือว่าคิดเป็นเงินให้บาทกะห้าสิบสามบาทห้าสิบสองสตางค์เนาะจ้ะแม่นุชบ่แน่ใจคือกันว่ามาจากประเทศใดเพราะว่าเขาจะขายเป็นกระบะจะเฮากลับไปเลือกเอาเลือกใส่ถุงแล้วก็ไปชั่งอยู่ตรงแคชเชียร์แบบนี้นะคะผ่านไปกับส้มใหญ่เนาะเอามาปอกให้ลูกแช่เย็นเล็กน้อยมากมากต่อมานะคะ ผลไม้ให้เด็กน้อยใส่ถุงห่อข้าวไปกินโรงเรียนจ้ะ เพราะว่าโรงเรียนอยู่นอร์เวย์ต้องมีห่อข้าวไปแล้วก็เป็นมีผลไม้ไป กล้วยนะคะ เป็นกล้วยหอมแบบนี้ แม่นุชบ่แน่ใจคือกันแหละ เขาขายเป็นกระบะและเขาขายเป็นกิโลนะคะ กล้วยก็ราคากิโลหนึ่งอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ โครนนะคะ ก็ห้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบสตางค์เนาะ อันนี้แม่นุชได้มา เก้าร้อยหกสิบ กรัมนะคะ หาหน่วยแบบนี้ สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ โครนนะคะ คิดเป็นเงินไทยบาทก็ห้าสิบเจ็ดบาทสามสิบสตางค์สำหรับกล้วยหาหน่วยแบบนี้เนาะ ซื้อมาไว้ใส่ห่อข้าวให้เด็กน้อยอิหยังประมาณนี้ หรือว่าเพิ่นเลิกเรียนมาเพิ่นหิวก็เฮ็ดปอกหมากมงหมากไม้ให้ลูกกินเนาะจ้ะ ผ่านไปนะคะ ได้อิหยังมาอีก ได้อิหยังมาอีก อ๋อ ก็ได้นี่ <laughs> ได้แปรงสีฟันมาให้ลูกนำจ้ะ แปรงสีฟันเด็กน้อย อันละสิบโครนกะสามสิบบาทเนาะจ้ะ นี่สองอันกะยี่สิบโครนหกสิบบาทนะคะ ผ่านไป มาเบิ่งกันต่อจ้า ต่อไปได้อิหยังมาอีก ได้นี่ โดนัทนะคะ ได้โดนัทมาหกชิ้นจ้ะ โดนัทต้องมีรูนะคะ โดนัทก็ซื้อมาจากบ่ได้ไปร้านเบเกอรี่อิหยังดอกจ้ะ เป็นแผนกเบเกอรี่นะคะ ของซูเปอร์มาร์เก็ตที่แม่นุชไปนั่นล่ะ ชิ้นละ สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ โครนนะคะ ก็ตก สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ แม่นุชได้มาหกชิ้นนะคะ เจ็ดสิบเอ็ดจุด เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ โครนนะคะ คิดเป็นเงินไทยบาทกะสองร้อยสิบสี่บาทจ้า ได้มาให้ลูก เพิ่นมาจากโรงเรียนเพิ่นก็จะหิวๆเนาะ ต่อมานะคะ โดนัทไปแล้ว ได้อิหยังมา ได้ผลไม้ รอบนี้เน้นผลไม้ ได้ลูกแพรนะคะ ลูกแพรแบบนี้ กิโลกรัมละ สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ โครนนะคะ ห้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบสตางค์เนาะ แม่นุชได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ กรัมนะคะ ก็อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด โครนนะคะ คิดเป็นเงินไทยบาทเฮากะ หกสิบหกบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์สำหรับลูกแพร ห้าหน่วยจ้ะ คือเก่านั่นแหละ ซื้อมาไว้ใส่ห่อข้าวให้ลูกก็จะเอาลูกแม่นุชสองคนเนาะ ก็กล้วยหน่วยหนึ่ง แล้วก็ลูกแพรหน่วยหนึ่ง แล้วก็ตัดคนละครึ่งปอกเปลือกให้เพิ่นเนาะ เพราะว่าโรงเรียน โรงเรียนประถมอยู่นอร์เวย์ต้องห่อข้าวไปจ้ะ ผ่านไปนะคะ ได้อิหยังมาอีก ได้แอปเปิลแดงนะคะ แอปเปิลแดง นี่ <laughs> แอปเปิลเขาก็ขายเป็นกิโลคือกันจากกิโลละ สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ โครน ห้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ ได้หมากแอปเปิลมาห้าหน่วยเนาะ หมากแอปเปิลที่แม่นุชซื้อมารอบนี้ก็เก้าร้อยห้าสิบสี่ กรัมนะคะ สิบแปดจุดเก้าเก้า โครน คิดเป็นเงินบาทกะห้าสิบหกบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์นี่ ผลไม้อีหลีมื้อนี้กล้วยส้มลูกแพรแอปเปิลเนาะอีหยังอีกล่ะบัดนี้ ผ่านไปนะคะ อันได้ยาสีฟันมานำได้แปรงสีฟันแล้วก็ต้องได้ยาสีฟัน เป็นยาสีฟันเด็กน้อยจ้ะหลอดหนึ่งก็อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหกศูนย์ โครน แปดสิบห้าบาทแปดสิบสตางค์นะคะแล้วก็พอดีว่าสาวน้อยจ้ะเพิ่นสิไปวันเกิดหมู่ <laughs> มนุษย์ก็เลยได้นี่ ได้ตุ๊กตาตัวน้อยๆแบบนี้มาให้หมู่เพิ่นเป็นฝาแฝดจ้ะเป็นเด็กน้อยฝาแฝดสิไปงานวันเกิดหมู่เด็กน้อยทั้งนี้พอฮอดครบรอบวันเกิดเขาก็จะมีจัดงานวันเกิดอยู่บ้านชวนหมู่ในห้องไป ผู้ชายก็สิชวนเฉพาะผู้ชายผู้หญิงก็สิชวนหมู่ผู้หญิงไปมนุษย์ก็ได้นี่ก็จะมีของเล็กๆน้อยๆติดมือไปเนาะจ้ะมาเบิ่งกันนี่ตุ๊กตาอันนี้โตหนึ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ โครนนะคะ ราคาต่อโตกะสามคิดเป็นเงินไทยบาทเนาะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ โครน คิดเป็นไทยบาทกะสองร้อยสามสิบสองบาทยี่สิบสตางค์จ้ะสองโตกะ สี่ร้อยหกสิบสี่บาทสี่สิบสตางค์สำหรับสองโตนะคะก็ประมาณนี้จ้ะเบิดแล้วแม่นุชไปซูเปอร์มาร์เก็ตปกติของนอร์เวย์มาเอามารีวิวให้เพื่อนได้เบิ่งกันเนาะสามร้อยสี่สิบเอ็ดโครนนะคะสำหรับของทั้งเบิดนี่ก็เบิดไปเป็นเงินไทยบาทพันยี่สิบสามบาทเนาะได้นี่ตุ๊กตาสองโตได้ <laughs> แปรงสีฟันยาสีฟันนะคะได้ขนมโดนัทได้ <laughs> ส้มได้กล้วยได้ลูกแพรได้แอปเปิลกะประมาณนี้แหละจ้ะสำหรับคลิปนี้นี่สำคัญเลยค่ะบ่ได้สาวน้อยหน่อยเดียวไม่รู้ก็จะไปห่อให้เพิ่นเนาะประมาณนี้สำหรับชีวิตนอร์เวย์เบอร์เกนนะคะชีวิตเมียฝรั่งต่างแดนคนไทยในต่างแดนเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ากะอย่าลืมพอเบิ่งคลิปจบแล้วอย่าลืมให้กำลังใจแม่นุชง่ายๆด้วยกันกดไลค์ข้างล่างนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จ้าสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้จ้าเพื่อนๆจ้าไปแล้วค่ะบายอย่าลืมกด Subscribe จ้า